พี่น้องมาดูผักกัน ดูผักจังเนาะบาทนี่ ก็เหมือนกับบ้านเราแล้วก็มีกล้วย ตอนนี้ก็มีกล้วย กล้วยก็แพง แพงเด้อยู่ดีก็แพงคือกัน วีสำเร็จก็หกพันเนาะ แล้วเนี่ยหกพัน แข่งราคาเท่าไหร่เนาะ แข่งก็โอ้ยหมื่นแปด หมื่นแปดร้อยวอน อ่า เดี๋ยวเบิ่งของกัน อืม มะนาวมะนาวมะนาวบักนาวเท่าไหร่บักนาว บักนาวซ้ำนี่แหละนี่หนึ่งหมื่นน่ะ หนึ่งหมื่นวอนนี่ โอ้ มะนาว หนึ่งหมื่นวอน ห่วง ห่วงมาจากไสน้อยนี่ ห้าพันแปดร้อยวอน อ๋อแคกู มาจากเทกู อืมกู
안녕하십니까? 오늘도 저희 하나로마트를 찾아주신 고객님께
มาจากเทกูตัวนี้
진 심으로 감사드리며 잠시 안내 말씀드리겠습니다. 저희 하나로마트는 고객님의 성원에 감사드리 며
อืม อันนี้สี่พัน
더 큰 쇼핑으로 보답하 고자 하나로카드 제도를 운영하고 있습니다.
แปดร้อยวอน
하나로카드는
ตัวกู
하나로마트를 이용하시는 고객님 께
ออเดอร์
구입 금액에 따라
บักม่วงนี่มาจากเมืองไทยเหรอ
적립된 포인트가 오천 포인트 이상이 되면 계산 시 현금처럼 사용하실 수 있는
อืม บักม่วงนี่มาจากเมืองไทยด้วยนี่
카드입니다. 저희 하나로마트는 언제나 고객 여러분께서 더욱더 많은
อ๋อ บักม่วงก็มีไงแต่ว่าส่งมาจากเมืองไทยไปเลยบักม่วง
받으실 수 다하겠습니다.
อืม
오늘도 고객 한 분 한 분을 위해
โอ้ โอ
최고의 서비스와 최고의 상품을 제공해 드릴 것 을 약속드 리며
้ ของเต็มเลยว่ะโอ้ ไปอืมพอเรานี่ก็พอเราไป
계 속해 서 저희 하나로마트에서 즐겁고 유익한 쇼핑 되시기 바랍니다.
เอายังอยู่ปะล่ะ บ่เอาเลย
อยากได้พัดลมอยู่อยากได้พัดลมไหม
โอ้ยเปิดแอร์เอา
เปิดแอร์ปิดบัตร
อืมเปิดแอร์แล้วก็พอเราไม่ต้องออกจากพัดลม อืมมันเทอะทะนะ เท่าไหร่วะโอ้ยสองหมื่นหมดตัวนี้พัดลม
เอาบ่วะ
พัดลมนี่ก็สองหมื่นสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
ไม่ตัวซ้ำเนี่ยสองหมื่นเก้า
วาย ราคาสูสีเว้ย
หืม
อยู่รถตีแพงเลยเดี๋ยวจะ
บ่
ไปจะไปได้บ่นะ
โอ้ หิวของกันหนักหรอหลายเรา เอาอยู่บ่
อยากได้อยู่ดิ
อ๋อตัวยังได้ตัวเก่า
บ่ได้เนาะ
บ่ดอก
บ่บ่
เปิดแอร์นอนซุมื้อเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อัน
เดี๋ยวผมสั่งใจกันอยู่ครับ
เอออันนี้ก็ข้าวเหนียว อันนี้ก็มีข้าวเหนียวได้ เดี๋ยวอันนี้ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวขายพร้อมอืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่สี่โลสี่โลหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันสามร้อยวอน สี่โลนี่สี่โล อืม ข้าวเหนียว ถามว่า อันนี้แค่โลเดียว โลเดียวนี่ก็ สี่พันหกร้อยวอน กินได้ครับสองคาบแค่นั้นแล้ว คนเดียว อืม เดี๋ยวข้าวเหนียว มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวกำอะไรนี่ข้าวกำก็มี นี่ หนึ่งกิโลห้าพันสองร้อยวอน โอ้ เอา นี่ดู ที่กินแบบได้พี่น้องนี่ มีให้เลือก อืม นี่ครับ ข้าว ทางนี้ก็มีข้าว ข้าวสวยทางนี้ก็มีข้าวสวย อืม ข้าวสวย ข้าวสวยสิบกิโลสิบกิโลนี่ก็ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดร้อยวอน
เขาเท่าไรนะ
นี่สองหมื่น
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่แปดร้อยวอนนี่ อืม
ห่างกันเป็นหมื่น
สิบกิโล
อันนั้นสามหมื่นสามหมื่นสี่ อันนี้สองหมื่นสี่
เออ ข้าวมันไหม เออ
เออ ทำไมเนี่ย
อื เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้ก็สามหมื่นนี่สามหมื่นเอ้ยสองหมื่นสองหมื่นแปด
เอา ยี่สิบกิโล
สองหมื่นสาม
ยี่สิบกิโล
พันแปดร้อย
ยี่สิบกิโล
สิบกิโล
สี่หมื่นแปด
อืม
แปดร้อยวอน
อืม อ่านี่
อุ้ยเอายี่สิบกิโลแบกไปแบกให้เขาเนี่ยนะ อันนี้นะ
โอ้ย แบกบ่ไหวแล้วย่างไกลเนาะ
แบกกันเนี่ย
โอ้ย ไปหิ้วของเจ้าของนี่ก็นำบ่ได้แห้งแล้วนี่
นี่ ที่หัวนี่แหละกินแซ่บกว่าหมู่
ไปยี่ห้อนี้บ่ อืมยี่ห้อนี้กินแซ่บว่าซั่นว่า ยี่ห้อนี้ก็ ยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลสี่พันหกร้อย โอ้สี่หมื่นหกพันแปดร้อยวอนโอ้ว่ะ ตกลงเอาบ่พัดลม เออเอาไปก่อน
เครื่องพะโล้อยู่บ่
หือ
เครื่องพะโล้บ่
แต่เป็นจั่งใด อ๋ออันนี้อันนี้มันหยังวะ
ของไทยอ่ะ
กินก็โอ้ยนั่นตัวตัวนี้
อืมนี่เครื่องพะโล้นะ คือตัวนี้น้ำ
บ่
คือตัวนี้น้ำ เอาไปปนกันคือของบ้านเฮาเลย
พะโล้
เออ เครื่องพะโล้อันนี้หกพันห้า
เออ อืม
ดมมึง หอมบ่
หอมอยู่
อ๋อหอมนะเครื่องพะโล้เหรอ
อืม พะโล้
เนี่ย นี่ ชื่อนี่เจ้าวันนี้ปนกันนี่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นแหม
เป็นพะโล้เลยเป็นพะโล้บ้านเฮาเลย
บ่
กินพะโล้
อ๋อ อะอันนี้มันมะกรูดบ่นี่โอ้บ่แม่น
มันเป็น
ไอ้
แอลกอฮอล์ ลูกแอลกอฮอล์
อืมเขาเรียกว่า
แอลกอฮอล์
ออโชอ๋อ อะ
บ่
อืม
บ่เฮ็ด
บ่
บ่มักอาหารไทย
โอ้ยเราเฮ็ดบ่เป็น
เลยแก้วซื้อไปต้มกิน
อันนี้เป็นอันนี้มันหยังนี่
ตาแก้วจะเอานี้ไปต้มกินเนี่ย แอลกอฮอล์
<laughs> เช็คเขาหาเกาหลีว่ะ <laughs> สิบ่ปักคอซะบ่
ไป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 
อ้อไป
บ่ไรยายห้างก็จะเอาพัดลม
โอเคโอเค
เอาพัดลมนี่
อ๋อแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับทุกคน
อันนี้เท่าไหร่ยายแก้วมันกองใหญ่กว่ากันวะ ยายแก้ว